เผยฝากไข่เพื่ออนาคตแล้ว โสดสวย เบลล่าราณีเล่าประสบการณ์นัดบอดกับโอป้าเกาหลีครั้งแรกในชีวิตตอบชัดเลยเมื่อไหร่จะมีแฟนเผยฝากไข่เพื่ออนาคตแล้ว เรื่องงานปังอย่างไม่มีข้อโต้แย้งใดๆทั้งละครอีเวนต์และธุรกิจสำหรับนางเอกสาวสวยสุดฮอตเบลล่าราณีแคมเปญแต่เรื่องความรักตั้งแต่โสดก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะมีรักครั้งใหม่แม้จะมีข่าวลือกับพระเอกคู่ขวัญหรือไฮโซใดเธอก็ออกมาปฏิเสธทุกคน ล่าสุดสาวเล่าล่ามาเล่าประสบการณ์นัดบอดกับหนุ่มเกาหลีในรายการสามแซ่บว่า หลังจากที่พิธีกรหนุ่มกรรชัยยิงคำถามว่าเมื่อไหร่จะมีแฟนที่เกาหลีเป็นปกติของเขาที่จะมีการนัดบอดซึ่งการนัดบอดไม่ใช่ว่าจะต้องคุยกันเป็นแฟนกันจะเป็นเพื่อนกันก็ได้มีวันหนึ่งที่มีโอกาสไปเจอออนนีแล้วออนนีก็ถามว่ามีแฟนหรือยังก็บอกยังไม่มี เขาก็บอกต่อว่าเนี่ยมีเพื่อนฉันคนหนึ่งกำลังจะมาเลยเขาโอเคเลยนะเผื่อคุยแต่อยู่ไม่ต้องซีเรียสนะเป็นเพื่อนกันได้นั้นเป็นประสบการณ์นัดบอดครั้งแรกในชีวิตเขาก็มาไม่ใช่เขามาเพราะว่า เรามาแต่คือจริงๆเขาจะมาอยู่แล้ว ก็มีเพื่อนๆอยู่ด้วยไม่ใช่ไปเจอกันสองคนเจอกันก็คุยกันถามกันว่าเป็นใครอะไรยังไงทั่วไปวันนี้ก็เป็นเพื่อนกัน ส่วนเรื่องที่ว่าเมื่อไหร่จะมีแฟนเธอบอกว่าเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นก็คงต้องแล้วแต่พรหมลิขิต นอกจากนี้ยังเผยเรื่องฝากไข่มาแล้วสักพักอนาคตไม่รู้ว่าจะยังไงก็เลยเก็บไว้ก่อนด้านพี่หนุ่มกรรชัยขยี้ต่อว่าที่เก็บไว้เบลล่าคิดว่ายังไงฉันต้องมีลูกซึ่งเธอก็ได้ตอบกลับทันทีว่าเอาไว้เผื่อก่อนแต่ว่าตอนนี้ต้องหาก่อนไหมก่อนไปคิดเรื่องนั้นมันข้ามสเต็ปไปหน่อย